ดีที่ไหน เอาเวลา เคลื่อนไหวเมื่อนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น อยู่เคียงข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าเธอได้พบเธอเธอกลับคงจะเหมือนอีกแล้ว โดยไม่ต้องตามหา กัน ใจก็เธอไว้ไม่ ไปไหน เพราะนี้ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา นับตั้งแต่เธอเข้ามา ก็ไม่ต้องตามหา ใคร จะครอบครองฉัน เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้มากับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ และฉันจะทำให้ไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เหลือของฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจ และแม้ว่ายังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว
รักนะ
ขอบคุณครับ
โอโอโอ
โอ้ย
รักนะ
รักเหมือนกัน
รักมากๆนะ พี่จะเป็นควายตัวหนึงที่รักแอล
โอ้ยพูดไม่ออกอ่ะ ขอบคุณครับ ไม่น้ำตาซึมเลย อย่าร้องเลยนะหลุด โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามผมขอบคุณที่รัก
ขอบคุณที่เกิดมานะ
รักทุกคนครับ
รักเหมือนกัน รักเหมือนกัน ลูกลูก ลูกไว้ลูกลูกไว้ เดี๋ยวเมคอัพหลุด
ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน
เหมาะสมมากเหมาะสมมาก สิ่งนั้นมากลูก
ประมาณสิบนาทีแล้ว
standby standby อยู่
ร้อง Happy Birthday ให้กับน้องแอลมอนอีกหนึ่งรอบ
อันนี้คือของขวัญ
ทุกคนพร้อมไหมครับ อ่ามา Happy Birthday พร้อมๆกันเลยนะครับ
พี่ว่าผมเมื่อยแล้ว
โปรเกตแข็งแรงครับโปรเกตแข็งแรง อยู่ทุกคนพร้อมกัน
Happy birthday Happy birthday to you
มา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ช้าหน่อย
อธิษฐานอธิษฐาน พิธีกรก็ชงจังเลย
ทำไง
มีหลับตามีหลับตา
กำลังคิดอยู่
เสร็จยัง
เปล่าเลย
ครับ
คนถือกล้องอยู่
ถือกล้องอยู่ด้วย
นี่ทุกคนกว่าจะเป่าแล้วเทียนเกือบเทียนเกือบหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านบ้าน นั่นให้พ่อ
อ่ะถ่ายรูปหน่อย
ทุกคนถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปอยู่
หาไม่ทัน
คือตัดสินใจลำบากมาก
ลำบากมาก
คือไม่รู้จะซื้ออะไรดี
ใช่
จนเป็นของชิ้นนี้เลย
ถูกต้องครับ
เห็นบอกเลือกด้วยความตั้งใจมาก
ใช่โอ้โหก็ต้องตั้งใจสิมีมีการ์ดด้วยนะข้างใน
โอ้ย
ๆ โอ้
เปิดเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยมั้งเปิดเลย
ให้เปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเหรอครับ
อุ้ย
เปิดเลย
ตื่นเต้น
ลุ้น
ผมก็ไม่รู้หรอกผมจำไม่ได้แล้วผมหยิบอะไรมา
เอา
เล่น
แกะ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 
แกะเลยแกะเลย ฉีกถุงเลยก็ได้
วิ
แน่มีจิ้นมีจิ้น
อะไรเอ่ย
อ่านการ์ดก่อนอ่านการ์ดก่อน มีการ์ดอยู่ข้างในมีการ์ดอยู่ข้างใน
โอ้โหการ์ด
เอ้าหยิบมาผิดใบ มันเขียนว่าของแอลมอน
โอ้
การ์ดแค่นี้แหละ
เอา
หยิบมาผิดใบก็บอกอยู่ ผมต้องอวยพรมอนไหมครับทุกคน
โอ้ย
เออมอนมอนใส่ไหม
ต้องเป็นของขวัญใคร
ผมซื้อ Powerpuff Girls มาให้มอนนะเนี่ยตอนแรกผมจะซื้อครบทุกสีแต่ว่าไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ค่ะ
อุ้ย
อย่ารัดคอนะ
ของขวัญที่แท้จริง หรือเปล่า เออ
อ้าวช็อตเงียบ
ทุกคนต้องอวยพรแล้วแหละ อย่างเงี้ยนะฮะอวยพรพี่อมอนหน่อยครับ
พรพรก็ แป๊บนึงไม่ผมขอตั้งสติก่อนพี่
โอเค
ได้ครับผม
ตอนนี้ผมเริ่มสั่นแล้วตื่นเต้น ก็ขอให้ม่อนมีความสุขมากๆแล้วก็อยากให้ม่อนดูแลตัวเองด้วยเพราะไม่มีใครดูแลม่อนได้ตลอดหรอก ยกเว้นผม นี่แม่ตบมือเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็ขอให้ม่อนดูแลตัวเองเยอะๆออกกำลังกายหน่อย อืม มีใครในนี้เป็นเทรนเนอร์ไหมครับ <laughs> ครับ
เทรนเนอร์ใส่หมวกอยู่พี่ก็
ให้ม่อนให้ม่อนใส่หมวกด้วยได้ไหมครับ อ่าอ่าอ่า เฮ้ยแป๊บนึงนะเห็นคนหนึ่ง เขาเหมือนเขามีฮาโลวีนอยู่ข้างหลัง ต้องต้องเดินใหม่ต้องเดินใหม่ พี่ร้องรักษาเป็นไหมครับ ไม่หมายถึงหมายถึงพี่สองคนเนี้ครับ อ้าวเริ่มจากพี่ก่อนเลย เอาคนนี้ก่อน พี่หายใจออกไหมครับ
ครับ
พี่หายใจออกไหมครับ
นิดนึงครับ
นิดนึงคืออีกนิดนึงจะอีกนิดนึงจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับอ๋อสู้ๆครับพี่ขอบคุณครับผม ผมชอบพี่มากจริง
มีรางวัลให้ไหมอะครับ
ๆรางวัลก็ <laughs> ไม่ได้เตรียมมานะพี่ เออกลับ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 
หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุน ครับ
ได้ยัง
อยากตามที่ผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สะดุดรัก อันนั้นไม่สะดุดอันนั้นลื่น
หล่อลื่นไงหล่อลื่น
เอออันนั้นหล่อลื่น
สะดุดรักหรือยัง ข้างหลังไม่เห็น
ณเดชน์กับยาย่าเมื่อก่อนเรื่องอย่างนี้ แล้วคือผมเป็นณเดชน์หรือยาย่าครับ ฮะ เรียกว่าอะไรดีมาก คลิปนี้พี่ชีวินต้องเห็น
เดี๋ยวพี่ถ่ายส่งให้ลูกมาทำข้างหลัง
พี่ทิพย์จุดไปแล้วครับ
อันนี้เนี่ยน้ำเงินไงต่อดีครับผม
มีเซอร์ไพรส์หนึ่งเซอร์ไพรส์จากบ้านพี่อมอนด้วยนะฮะ
นี่
พี่เชิญครับเดี๋ยววันดึงเลยนะฮะเค้กนี้นี่ ขอเสียงเลยได้ไหมครับ พี่มอนดึงได้เลยเป็นเซอร์ไพรส์จากบ้านพี่อมอนนะฮะ
ข้างบนข้างบนตรงกลาง อ่าเริ่มจากเฮ้ย
อีกนะฮะ
ข้างบนไปอีกนะหยิบเลยครับหยิบขึ้นมา พี่แบงค์ ตรงไหน
ใช่
โอเคก็ได้อ่า
อะไรก็ได้อ๋อมันติดกันเหรอ
ใช่ครับ เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แรงๆเลยแรงๆเลย ดึงอีกดึงอีก
อันไหนแล้วอ๋ออ๋อผมรู้แล้ว
มาแล้ว
เลยดึงเลยดึงเลย
ฮะ
ผู้กำกับสั่งเลยครับผู้กำกับผู้กำกับเอาไงครับ
อะไรอ่ะ
ค่อยๆดึงนะฮะ
ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงครับ
แปะคืนด้วย
หนึ่งสองสาม
โปเกตหมอลำ ไม่ต้องให้คนนี้ร้องเลยพิธีกรเรา
พี่โปเกตเบาหน่อย
ทุกคนพิธีกรเราเคยใส่ปีกผีเสื้อเลยนะครับ
เอาไว้งานวันเกิดโปรเกสดีกว่านะครับ
พี่พูดแล้วนะ ผมอยากเห็นมากผมคิดถึงพี่มากผมเจอพี่นานมาก
ได้ ได้ครับไม่เจอกันนานเลยเนาะโปรเกส
เสื้อเหรอ
เมื่อวานที่เจอ
ครับ
หมดยังครับ
ยังไม่หมดอีกนะครับโอ้โห
นั่นแหละ
จัดจัดเต็มมากนะครับ
อันนี้เตรียมไหมครับ
ไฟแค่ดับไม่มีอะไร
โรงเรียนบอกว่าหมดเวลา
รวม
ยังครับยังยัง
ยังครับยังฮะ
อันนี้เขาซ้อมหนีไป
ยัง ยัง
ข้างหลังมีไฟ
ครับผม โอ้โหอันนี้เกินกว่าเขาพอครับพี่
นี่ให้พี่อมอนนะครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยนะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมากๆเลยครับเชิญพี่อมอนครับ
ไม่เห็น ไม่เห็น มองไม่เห็น ข้างหลังมีไฟมีข้างหลังเลี้ยว
ข้างหลังมี
เออ
ความแบบพี่
ทำไมไม่เหมือนกัน
ความในใจอะไรนะฮะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
พูดถึง วันนี้แฟนๆมาเซอร์ไพรส์เยอะมากๆเลยครับพี่ม่อนครับเชิญเลยครับ
เซอร์ไพรส์เต็มเลย
ความในใจถึงแฟนคลับ โอ้โหจริงๆถ้าเกิดพี่ดู react ผมเมื่อกี้ตอนดูคลิปก็น่าจะรู้กันแล้วอะ พูดอะไรไม่ออกอะพี่มันแบบ มัน
เก็บตังค์อยู่ เก็บเก็บเงิน
มันตื่นเต้นนะครับแบบ ทั้งดีใจทั้งแบบโห เมื่อกี้แบบผมพยายามแบบจะไม่ร้องไห้แล้วนะ พอโปเกตเดินเข้ามาแล้วแบบโห
เลยไม่ร้อง
มันแบบซึ้งอ่ะ ซึ้งเลยหนักไหม
ต่อ
อ๋อ ก็อยากบอกว่า ขอบคุณพี่ๆที่แบบมาติดตามแล้วก็ติดตามกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะครับ อยากบอกว่ารักพี่ๆทุกคนเลยแบบรักมากๆถ้าเกิดไม่มีพี่ๆตอนนี้ก็คงจะไม่มี Baby Big Boy ตอนนี้
ทุกคนรักแอลมอนไหมครับ
ผมก็รักทุกคนครับ
รักผมด้วย
โปรเกรสนะครับโปรเกรสมีอะไรอยากจะบอกพี่ม่อนบ้างครับ
ผมก็รักแฟนๆทุกคนนะครับ อ๋อขอโทษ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 อ๋อมันเก็บร่วงอ่ะ เอาเอาที่ร่วงเก็บกลับบ้านได้ไหม
ได้
ไปเก็บกลับบ้านผม
ได้
เอาไปเถอะ
สายเปย์ซะด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าๆแบบคนอื่นเขามองไม่เห็น
โอเค
ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไป
อันนี้ขึ้นไป
แล้ว
รักพี่ม่อนไหม
ก็ก็รักก็เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามอนก็แบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอาจจะมีความสนิทขึ้นมาเพิ่มจากวันแรกนิดนึง ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแบบผมกับมอนน่าจะเจอกันเป็นสองคนแรกที่เจอกัน ใช่ไหม
อย่า
ผมผมยังจำได้เลยว่ามันมีครั้งหนึ่งที่มอนเวิร์กช็อปแต่ผมไม่ได้ไปว่าแบบ
ก่อน
ตอนนั้นเหมือนมอนเต้น B-boy อ่ะแล้วหัวก็ฟาดเสา ฟันว่าฟันฟาดพื้นวะ หรืออะไรอ่ะ ใช่อันนั้น
แล้วจะไปเล่าทำไมล่ะ
ก็ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ไง
ข้าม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 
ข้าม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 ก็อยากจะบอกมอนว่าแบบเออก็ขอบคุณ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แป๊บนึง อ๋อผมนึกประโยคไม่ออกพี่ <laughs> ก็ขอบคุณตั้งแต่แบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกว่าม่อนเป็นคนที่ เป็นพี่ที่ดี เป็นพี่ม่อนของผม พี่ม่อนครับ ยังยังไม่ได้ช็อต feel อีก <laughs> โอเคโอเคเอาดีๆแหละก็ขอบคุณม่อนนะครับไม่รู้จะขอบคุณอะไรแล้วก็ขอบคุณอ่ะ ขอบคุณจริงๆที่รักโปรเกรส แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยกันสนุกมากนะครับ เวลาออกอีเวนต์ก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันอาจจะเงียบๆเพราะว่ามอนเป็นคนเงียบๆแต่ว่าเวลาแบบบนเวทีเราก็แบบ joy ๆกัน ชีวิตจริงเราก็ joy แหละ แต่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น joy นะ
ทำให้ดูหน่อย
เพราะว่าผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วครับ
พี่น่าจะหนักกว่า
พิพิธีกรช่วยหน่อยครับผม
พอๆกันอะ หรือว่าเราคุยกัน
จะเป็นช่วงเวลา moment moment ฝากถึงแฟน
รู้เรื่อง
ก็
ๆก็
ผมก็รักทุกคนนะครับ แล้วทุกคนรักผมไหมครับ รักผมกับม่อนไหมครับ เสียงดังได้แค่นี้เหรอ
เห็นไหมล่ะผู้กำกับสั่งแล้ว
พี่ก็น่าพูดเลย
ผู้กำกับดำเนินการแล้วนะ
ผมก็รักทุกคนเหมือนกันครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับโปรเกรสและอัลมอน โอ้โหเก็บภาพประทับใจกัน